ในทุกเทศกาลปีใหม่ นอกจากของขวัญที่สร้างความสุขแล้ว จะดีแค่ไหนหากของขวัญของคุณยังช่วยสร้างโอกาส และยกระดับเศรษฐกิจชุมชนทั่วไทย โดนใจทุกสาย ต้องนี่เลย ชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ ข้าวก่ำบำรุงผิว ตราการยะ บอกเล่าเรื่องราวของข้าวก่ำไทย และความภูมิใจของชาวชุมชน ที่นำความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ มาสร้างคุณค่าระดับโอท็อป 5 ดาว
แต่ของไทยเราอ่ะเป็นที่ยอมรับด้วยในแถบเอเชียด้วย แล้วก็เครื่องสำอางไทยคนไทยเองนะคะตอนนี้นะคะกลับมาใส่ใจเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นของไทยจริงๆ ยังไงยังไงอ่ะเกษตรบ้านเราอ่ะก็คืออันดับหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าจะให้ดีก็คือสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรของเราดีกว่านะคะ อย่างน้อยก็คือปลอดภัยครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะเพราะช่วงนี้จริงๆแล้วถ้าใครสั่งซื้อนะคะ เราก็ยังมีส่วนลด 20% เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมาก